ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูตัวอย่างการตีความสุภาษิต ธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถม หลักสูตรปี สองห้าหกสี่ เริ่มที่สุภาษิตแรก สาธุสัมพัทธสังวโร ความรอบคอบในทุกๆเรื่องเป็นการดี นี่เป็นสุภาษิตหมวดศีล เรามาลองพิจารณาดูว่าในสุภาษิตหมวดเนี้ย จะมีหลักธรรมอะไร คุณธรรมข้อไหนซ่อนอยู่ คำว่า ความรอบคอบ คือ ความระมัดระวัง ในการ กระทำ สิ่งต่างๆ เช่น ระมัดระวัง ในการ ประกอบอาชีพ เน้น หรือ ให้ความสำคัญ กับ สุจริตธรรม เช่น ไม่ เบียดเบียน ทรัพย์ ของผู้อื่น ด้วย อาการ อย่างโจร มีการลัก มีการ ฉกชิง วิ่งราว เป็นต้น นี่คือความรอบคอบ ความรอบคอบในที่นี้ก็คือ ระมัดระวังในการ ประกอบสัมมาอาชีพ ความรอบคอบในที่นี้ก็คือ รอบคอบในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต ด้วยการทำงานที่สุจริต ไม่ทำงานทุจริตอย่างโจร ผู้ที่มีความรอบคอบแบบนี้คือลักษณะของผู้มีจริยธรรม ก็คือผู้มีศีล ถ้าใครมีความรอบคอบ ในการประกอบ สัมมาอาชีพ ผู้นั้น คือผู้ มีศีล การที่เราบอกว่าผู้นั้นคือผู้มีศีลก็เพื่อให้สอดคล้องกับสุภาษิตหมวดเนี่ย เป็นสุภาษิตหมวดศีล การตีความสุภาษิตก็ควรให้สอดคล้องกับชื่อของหมวดก็คือหมวดศีล ผู้นั้นคือผู้มีศีล เพราะ การมีสัมมา อาชีพ คือคุณธรรม ข้อที่สอง จาก คุณธรรมห้าข้อ ที่รักษา คู่กับ เบญจศีล หรือ ศีล ห้า นั่นเอง เราอาจจะเพิ่มเติมคุณธรรมข้ออื่นๆมาด้วยก็ได้ เช่น การที่มีความรอบคอบ ย่อมสะท้อน ให้เห็นว่า บุคคลผู้นั้น มีธรรมมีอุปการะมาก สองอย่าง ในจิตใจ คือ สติ ความระลึกได้ และสัมปชัญญะ ความรู้ตัว จบ สุภาษิต บทนี้ พูดถึงเรื่องความรอบคอบ ความรอบคอบในการประกอบสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพในทางที่ถูกต้อง ถ้าผู้ใด ปรารถนา อยากจะประกอบอาชีพก็ควรพิจารณาว่าอาชีพนั้น สุจริตหรือทุจริต สุจริตก็คือความประพฤติดี ทุจริตก็คือความประพฤติชั่ว ถ้าเราไม่ระมัดระวัง